สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนยายเจิมชนบทสวีเดน มานั่งดื่มขนมดื่มน้ำชากาแฟกับยายเจิมค่ะ โทรศัพท์มันก็บ่ดีบ่ดี มื้อนี้ก็จะมาเว้าเรื่องนับวันนับเวลานะคะ นับวันนับเวลา ไอ้พระเอกเราก็กากบาทนับมื้อนับเว็นว่าเหลืออีกกี่วัน เหลืออีกสามสิบสองมื้อค่ะทุกคน ไอ้ยายเจิมก็ขอความคิดเห็นแหน่เด้อค่ะ เพราะว่าโทรศัพท์ยายเจิมมันบ่มาปกติ อันเพื่อนๆน่ะทุกคนสิให้ยายเจิมเฮ็ดต่อไปบ่ค่ะ หรือว่าสิให้มันกลับมาปกติก่อนค่อยยายเจิมมาไอ้นั่งเว้า เพราะว่าเฮ็ดไป สองสาม นาทีทุกคนก็จะเบื่อนั่นแหมค่ะ เว้าอยู่มาๆมันก็ตัดไปนะค่ะทุกคน ขอความไอ้ไอ้กำลังใจส่งมาให้ยายเจิมแล้วเขียนมาบอกด้วยค่ะ ขอบคุณที่ไอ้ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้ยายเจิมค่ะ ขนมก็จะบ่ได้กินอ่างดอก เพราะว่าเดี๋ยวมันสิตัดไปอีก อันชมดอกไม้เนาะค่ะเนาะ ชมดอกกล้วยไม้แล้วก็ดอกไม้ข้างหลังค่ะ มันก็ไอ้เมมโมรี่มันเต็มก็ลบออกหมดแล้ว มันก็ยังคือเก่า บ่ต้องเว้าดอกค่ะ ไอ้ก็เขียนคอมเมนต์มาว่าจะให้ยายเจิมไอ้เฮ็ดต่อบ่ ยายเจิมเขียนถ่ายไอ้รอบบ้านแล้วนะทุกคน หนึ่งนาทีมันก็ตัดไปจั่งซี้ ถ่ายในบ้านน่ะดอกไม้แหม ดอกไม้น่ะงามงามเห็นบ่เนี่ย เป็นดอกเนี่ยค่ะ มันก็ถ่ายเอาลงบ่ได้นาทีเดียวนึงเนาะค่ะ อันนี้เฮ็ด YouTube น่ะ ถ้าลงไอ้สองนาทีสามนาทีเพิ่นก็บ่อยากเบิ่งดอกค่ะ มันก็จะต้องเอ่อแปดนาทีขึ้นไปหรือสิบนาทีนั่นล่ะ เพราะว่าคลิปยายเจิมตามปกติจะทำสิบนาทีขึ้นไปล่ะค่ะ แต่ช่วงนี้มันทำบ่ได้ มันตัดไปเลยนะคะ ไว้เว้าไอ้หลายแล้ว ถ้ามันยังบ่ตัดก็มาดื่มน้ำชาน้ำนมนำกันนะคะ ดื่มให้ชื่นใจ สู้ๆต่อไปค่ะ ไอ้ยายเจิมก็อยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ โอ้ยผลไม้ก็บ่ให้ทุกคนเบิ่งเนาะ ผลไม้ก็เต็มถาดอยู่นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวคลิปต่อไปสิพาทุกคนเบิ่งข้างนอกเด้อค่ะ ถ้ามันถ่ายได้อะนะ อันนี้มันก็แม่นสิตัดไปอีกแล้วบ่ อันไอ้นั่งเว้าอยู่จั่งซี้ก็เคร่งเครียดกับโทรศัพท์คือ อะยังบ่ได้ลาคลิปเลย มันก็ตัดไป เอาก็ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ที่เข้ามารับชม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ยายเจิม ยายเจิมก็ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อค่ะ นี่อวยพรก่อนคลิปนี้ มันยังบ่ตัดไปค่ะ ขนมนี่แซ่บแซ่บเลยค่ะทุกคน แต่ยายเจิมก็บ่ค่อยกินปานใดดอกค่ะ มันจะออกหวานอร่อย ไอ้ไอ้ขนมอันนี้ก็มันเป็นขนมไอ้ไอ้กินกับน้ำชากาแฟบ้านเพิ่นนั่นล่ะค่ะเนี่ย ขนมอันเนี้ย ยายเจิมน่ะจะจะบ่ค่อยกินขนมหวานอันนี้ดอกค่ะ แต่ก่อนชอบกินมากเลย ตั้งแต่เป็นไขมันเส้นเลือดสูงนี่บ่ค่อยกินค่ะ ไอ้อัน เดี๋ยววันที่สิบเอ็ดกะพระเอกก็สิไปโรงพยาบาลยายเจิมก็ไปนำค่ะ ยังพระเอก เชนะพระเอกสวัสดี อันแล้วยายเจิมก็ได้ผลในไอ้ตรวจอิหยังเกาะ เอ่อเอ็กซเรย์อันที่ว่านี่เนาะตรวจเต้านมมะเร็งเต้านมเนี่ยผ่านแล้วบ่มีค่ะ ไอ้ไม่เป็นในอะไรนะคะมะเร็งเต้านมนะคะไม่มีค่ะ อากาศข้างนอกก็ ฝนตกวันนี้อุ้ยก็ได้โดนแท้ว่ามาเสียหลายนาทีบ่ค่ะทุกคน เออคลิปยายเจิมเนาะอันคลิปอันที่แรกเว้าเรื่องอันใน อันผัวฝรั่งผัวไทยอย่าดราม่าเด้อค่ะไอ้ยายเจิมก็เว้าไปตามสไตล์ยายเจิมมันล่ะ ย้านมาดราม่าจั่งซั้นจั่งซี้อย่ามาเว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้